หนึ่งสองหกมักสองหกแห้ง
หนึ่งสองหกว่างั้นน่ะ
เออ เออ
เอ้ามันตดมันคันแม่นเข้ากันโตโตดเนาะกลับเนาะมันกลับเนาะ
มันมันออกสองหกหนึ่ง
โอ้มันกลับกัน มันกลับกันอยู่แม่นบ่
เออ
ได้หนึ่งสองหก
ซื้ออย่างละสิบบาทหนึ่ง
มันมาหกสองหนึ่งเนาะเลขท้ายมันเนาะ
เออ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 
อ้าโธ่ คือหมานแต่ค่ะสามตัวเนาะเนาะ
บัดนี้มัน บัดนี้ ย่าว่าสิ มักศูนย์แปดได้ล่างอย่างนี้
ศูนย์แปด
งวดนี้บ่ครับ
เลขจังไดเลขฟันบ่ค่ะ
ฝันว่าไปสิไปเอาไข่ ไข่เห็นพ่อบุลูมิลี่นี่ล่ะ
ไข่
เออ
ไข่ไก่
ไข่เป็ดแล้ว
โอ้ไข่เป็ด
ว่ามันเห็นสองหน่วยเฮี้ยงกันสิซื้อ ศูนย์สองกับศูนย์แปด
สองหน่วยเฮี้ยงกัน
อืมไข่นั่นเห็นพ่อโมลูนอยู่มัน ขี้ดินโถมมันอยู่ว่าซั่น ก็ไปเก็บเห็ดปวกไปฝันว่าได้อยู่ดิแห่งสิได้จักสิได้หน่อยได้หน่อยให้มันได้ก็ได้
เก็บเห็ดปวกพร้อมฝันคืนเดียวกันบ่ค่ะ
เออ
เอ้าไข่นี่มันเป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะไข่เป็ดบ่
ไข่เป็ดแหม่
โอ้เลยตีแปดศูนย์เป็ดเป็นแปด เอาบัดไปเก็บเห็ดมันสิบ่มีหาบ่แม่
เก็บเห็ดนี่
อืม
เห็ดนี่บ่แม่นสิ แม่ว่าสิเป็นหกเจ็ดได้เดี๋ยวนี้
หกเจ็ด โอ้เห็ดแมันบ่
เห็ดหกคันฝัน
ได้หลายบ่ค่ะความฝัน
คันฝันว่าไปเก็บหกเจ็ดเจ็ดนี่มันเป็นหกเจ็ดโลด
อืมบาดนี้
พากันกินข้าวสักก่อนเป็นหยัง
ครับ โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี คิดฮอดยายครับ ให้มาตามยายหนูให้หน่อยครับผม ก็ได้รีบมาครับ งวดที่แล้ว โควิดมันหลายนะผมเลยไม่ได้มา
เออ
ครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาครับ
ว่าอยู่มันสิพากันมาบ่น้อยจังน้อยมันบ่มาก็อย่าตอกว่ามันมัน มันเข้าในเมืองในน้ำบ่เฮ็ดจังไดซั่นดอก
ครับ ไม่ไม่ไม่ได้เข้าครับช่วงนี้ <laughs> อันตรายครับผม
อันตรายล่ะเพิ่นย้านสุไปอยู่
ครับ
จักหน่อยมันก็โทรมาอยู่
โอ้เข้าโต๊ด สามตัวเลยเนาะ เลขฝันบอกงวดเมื่อกี้เนี่ยครับ
ทั้งเลขฝันฝันว่าปิงจับมือ
อืม
ได้ขวดออกเลยว่าซื้อ มันมีหนึ่งก็เลยซื้อหนึ่งเป็นหลักร้อยบ่ซั่นบ่ได้กลับไปกลับมาซะ
อืม
อืม
เสียดายบ่ได้มาเนาะบ่หันเนาะ
งวดงวดก่อนนี่อือ
สันได้โตดได้เด้นี่ <laughs> สามตัวพุ่นน่ะ
อื
อ๊าด
ม
โอ้ยสร้างก็ซื้อหน่อยๆมันบ่ได้ซื้อหลาย
โอ้ยก็ยังดีค่ะ งวดนี้สิตีเป็นแปดศูนย์ว่าซั่นเถอะ แปดศูนย์กับอีหยังอีหยังก็ยาย
มึงสิมึงก่อน
แปดศูนย์กับหกเจ็ดบ่บ่หันนี่
กำลังดูสูตรอยู่นะครับ
แม่นบ่
มึงสูตรเขามาเลขหลักเลขเขาหั่นนะ
ฝันมีแต่แนวใดฝันดีปานนั่นตัว
เอาละกำลังเก่งสูตรแล้วทีเนี้ย
มีครู <laughs> ยายมีครูมือพร้อม
คู่มือ ก็เมืองคู่มือแล้วเขาเรียกเขามาลักใดเขาก็เมือง
โอ้
ว่า
จวดจ้าดเลยเนาะยายงวดนี้เนาะ งวดนั้นก็ได้แปดสองห้าบ่
วันก้อนล้วนนั่นน่ะเป็น
มันแปดสองห้า
แปดสองห้าห้าสองแปดไหม
เออ มันออกเจ็ดสองห้ามันเจ็ดห้าสองอ่ะ
ว่าเมื่อนี่เป็นห้าขวดปีนออกมันเป็นสองอยู่แล้วอันนี้มันไม่หนึ่งบางหัน
โอ้
อืม
เริ่มเข้าประตูตรงๆแล้วตอนเริ่มแล้ว
เริ่มแม่นแล้วนะครับเนี่ย
ยายสุ่มมันมันโควิดเนาะยายมันเลยบ่ค่อยได้มาหากัน
นั่นละ
ได้นี่สูตรได้นี่
นี่นะมัน ก็เฮ็ดไว้จังซี่ล่ะว่าเถอะ เขามากะเส้นน้ำเขา
มีทุกงวดได้บ่ค่ะเขียนไว้
นี่ทุกงวดแล้วเฮ็ดไว้ประจำ
<laughs> บ่ธรรมดาเนาะค่ะซั่วสิได้เลขออกมาเป็นตัวนี้เราต้องคัดแล้วคัดอีกเนาะ
คัดแล้วคัดอีกแล้ว
แม่นซั่วสิได้ตัวสิเฮาสิเล่นเนี่ย
มั่งแล้วมั่งอีก
ยังหาไม่เจอเลยนะครับ
อืม
ศูนย์สองกับศูนย์แปดนี่ล่ะ
ศูนย์สองกับศูนย์แปดเหรอครับ
นี่แหละหลักศูนย์มัน
อืม
ศูนย์นี่มาแท้เนาะยาย
ว่าอยู่ล่ะฝันว่ายังว่าแม่ฝันว่าอั่นไปเอาไข่เป็ดยังว่าไข่เป็ดพ่อคุณรู้อยู่น้ำขี้ดินนั่นเอ้ยไข่เป็ดตัวนั้นว่าซั่น
อืม มาแท้คือแปด
สองเก้า นี่น่ะเลขมันมาจังสี่
อืม
เลขล่าง
เด่นเด่นตัวใดเด่นศูนย์บ่ งวดนี้
ว่าสิซื้อจักสองสามตัวเท่านี้บ่ซื้อหลายเดะ
งวดงวดนี้ เอ่อ มักตัวไหนครับยาย มั่นใจนะครับ
มั่นใจ
อืมเนี่ย
มักมักแปด
มักแปด
มามาแปดเนาะ
คือมั่นใจนี่แปดนี่มาแน่นอนนะครับ
อืมแปดมา
แปดศูนย์หกเจ็ดนี่แหละครับ
งามเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวมันออกเก้าหกเจ็ดนี่
อืมคืออันนี้งวดที่มันเขาล็อกเนาะ
อืม
ตัวงวดนี้ต้องเขาแท้ๆแล้วนี่ มีในล็อกบ่ค่ะนี่
เจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้าแล้วก็สามสองเก้า
งวดนี้บ่ครับ
อืม
สามสองเก้า มักมันบ่นี่
อืม เลขบ่ถือกับไปให้หมู่มึง
มักเจ็ดสองเก้าสามสองเก้าสองตัวนี่มักแปดศูนย์หกเจ็ดกันนี่สิบแปดกันไว้รถน้อยยาย
ยายกำลังดูสูตร
กำลังเก่ง
กำลังเก่งอยู่
กำลังเทียบเคียงเลขอยู่
เมืองเมืองเมืองสารข้าวเพิ่นนี่แหละบ่ได้ไขเมือง
แกมัน
อืมยังก็ยาย
ถ้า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 
ตรวจได้ไหมคะ
ตรวจหน้าให้เพิ่นตัว
ตรวจหน้าใส่ยายจะตรวจหน้าใส่เลยค่ะตรวจได้ตรวจหน้าใส่บ่ยาย
นี่มันออกสองเจ็ดเก้าสองเจ็ดนี่
เอาไอ้งวดงวดนี้แหละครับยายงวดที่สิบหกนี่แหละครับ
สิบหกก็มึงอยู่นี่แหละนี่นี่
ครับ คือคือตัวไหนครับ
มักหลักหกเด้อหกนี่หกเจ็ดก็คือก็คือดีปากก็มาอยู่หมู่บ้านนี่
ครับ
หกสามมาหกสี่นี่แหละนี่
เลขของยายนี่นี่
ฝันเห็นน่ะไข่ไข่เป็ดมันบ่รู้อยู่ดินถมมันอยู่เห็นเห็นสองหน่วยว่ามันเห็นสองหน่วยล่ะแต่ที่จริงไข่คักๆ
ใครค่ะค่ะมันว่างเครื่องดินได้บ่
เออนี่น่ะดินดินมันอยู่จังสิดินมันถมอยู่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งมันปนบ่รู้อยู่
อื
โอ้ยไข่ตัวนั้นไข่เป็ดตัวนั้นว่าซั่น
ม อืมยายได้เก็บเอา
เออสิซื้อเอาสองสองสองศูนย์สองสิจับศูนย์สองกับ
สิ
ศูนย์แปดนี่นี่นี่
โอ้ศูนย์สองศูนย์แปด
นี่
ศูนย์สองศูนย์แปด
อืม อืมมันเคยมาจังซั่น
อืม
อืม มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ยาย
โอ้ยมันมันบ่ได้ดอกละเอ้ยจังซี่
มันเป็นยังไง
ตรวจรถแล้ว
จวดเลยเนาะ
ซื้อรถ สิจับศูนย์สองกับศูนย์แปดบ่
จวดเลย คันเฮาอั่นสองกับศูนย์แปด
ศูนย์สองศูนย์แปด
ศูนย์แปดเนาะ
แต่ว่าศูนย์ว่ามันมีอยู่นั่นแหละเดี๋ยวนี้
อืมมักศูนย์สองศูนย์แปดไข่เป็ดเนาะสามตัวนี่ก็เจ็ดสองเก้าสามสองเก้าเด็กงามได้ยาย
ครับ
กับหกเจ็ดเจ็ดหกนี่ละ
ครับ
เท่านั้นละ
อืมตัวนี้เนาะ
โอ
เลขกันมันไม่เท่านั้นละ
้